ตัวน้อยนะเอาไปใส่เดี๋ยวการขี่กันมันลูก เดี๋ยวมาเบิ่งให้แม่เห็นแม่บ่
เห็นอยู่เห็น
เห็นหมดบ่
เห็นหมดเลย
เห็นแต่หัวพี่บ่ลูก
ว่าเห็นหน้าคอย
บ่เห็นหน้า
เออเห็น
หน้าข่อยบ่เห็นหน้าเจ้าบ่โดยเอาเจ้าเห็นแล้วกล้องบินมาหาข่อยเห็นบ่หน้าข่อย บ่เห็นบ่ลูกเออเก่งอีหลีพ่อแม่ปั๊บเป็นแม่บ่โอ้โอ้คอยลูกเห็นบ่
เห็น
เห็นแล้ว
เห็นแล้ว
ป้าลูกมือมานี่ เออเก่งดีฮะจามเลย โอ้ยแม่ไปเอากระตุกก่อนเด้อ
แม่จะไปใส่
เอาอะไรกระตุกกับเพีย
ไปตอนนี้เราไปดาวเลย
โอ้เป็นกระดาษลูก
ไม่ใช่ลูกเขาพูดเราเลยเลยเมื่อตอนที่เราเรียนแค่ แป๊บเดียวแม่ แป๊บเดียวแม่มาแป๊บเดียวนะ
โดย
แม่คอยไปนะแม่ไปใส่
อืมยาละบ่ สบายดีลุงเปล่าอาละบ่
จะไปยี่ลูกมา
สบายดีตอนเช้า Good morning นะมาดาม
ก็พูดเร็ว
Teacher
เลเซอร์ อยากเข้านอนแล้วบ่ไปหอดเด้อพนมเด้อ
เอามานำเขาไปสินะ ยังเข้ามาโอ๊ยบ่หนาวบ่เดี๋ยวนี้
ไปไหน
เอาเย็นนี่นุ่งหนังกะโลน่ะ กำลังอนาปอกผักกระเทียมกับผักบัวถึงเจ้า แล้วก็สิซ้อมหัวข่า ตะไคร้ใส่บ่หลายดอกใส่เพราะมันหอมจำใส่หลายแล้วมันสีน่ะ ได้กลิ่นหัวผักบัวกระเทียมหลายกว่า นี่ค่ะเขาก็สิใส่ซ้ำนี่นี่สองหัว
เฮ็ดหยังกันนะ
เรียกเครื่อง
เฮ็ดแจ่วปลาแดกเครื่องเจ้า ข่อยเกียมมันส่วนผสมเรียบร้อยแล้วก็สิไปคั่วอันนี้ก็สิไปสำแหละเอาแต่เนื้อแล้วมาติดตามนำกันเด้อ
ไปอีหลอ
บ่มีนะเขาบ่มีมันมันทำมาส่งได้ว้าวบ่ได้นะ เขามาส่งกันนี่เราเนี่ย เขาเอาไปนี่ละ
เอาแล้วก็เลยเอาสิมันเลย เป็นลูกกับผักหมดกลางหมดแล้วมันตัวใหญ่ใช่ไหม มันจะมันตัวจริง
คือเป็นหุ่นเลยวันนี้
เออ
ที่เราที่ตอนนั้นนี่แต่จำว่า
เนี่ย
เรียกตอนไหน
เราได้ผักไปเอง
มาเลยในถุงข้าวเดียวเลย ในถุงมาเลยถุงย่างเลยมันไปถุงย่างเลยใส่
นี่ก็แม่เหรอ
ถุงย่าง
เอาไปดีแล้ว
ตาคนนี้คนนี้
ผักเลยเป็นอย่างเอ็น
ว่า
เอาเงินมาเลย เอ็นผักเลยเป็นอย่างเอ็น เออผักเลยเอ็น จะสิปั่นอีกตามมา ผัก
ยังจำไม่ได้
ไปส่งนี่อ่ะ เดี๋ยวตัวไหน ตัวไหนมาแล้วตัวไหนมาแล้วเขาอะไรตัวไหน
อันนี้
ต่างใหม่นั่น
ว่าเดี๋ยวนี้เขาจะว่า
เออสองอันกูไหน
สิลองผักมาเด้อ
นี่ กูล่างเรียบร้อยตัวอีก
สิลองผักมันก็มันจะได้เลือกบ่ ไม่เลือกก็ต้องผักเลย ดูดี เออเอาตัวน้องเห็นแล้ว น้อยพอพวกกับคืบหนึ่งนี่ตัวคืบหนึ่งนี่ เออ แล้วก็ปุ๊บมันอืมอืม สิบริเห็นข่อยเด้อเด้อข่อยสีน้ำเขียวผัก แต่งามงามแต่ก่อนใหญ่งาม ได้ไหมห้อยเด้อ เอาเอาแต่หัวมันหัวมันจะเอาไว้ เดี๋ยวเราเอาหมดผัก สวยแล้ว โอ้ยเก็บมันหน่อยนึงจะได้ไหม โอ้ยเมื่อยเจ้า เอาผักมุนเวลาเอาไปตำก็ง่ายนะบ่ต้องตำโดนเอาผักมุนแล้วเอาไปตำให้เครื่องผสมมันเข้ากันแล้วก็พอไป ผักมันหนึ่งเล็กๆแล้วจะกลางเป็น อืมเกี่ยวกับปิ้งอย่างเดียว มันก็บ่มีกากเลยแหละ กากมันกากมันแหลกก็ได้กากมันหนาวมันเปื่อยแล้วมีแต่ผักมันแหละแหลก สามโลเลยเจ้า เจ็ดสามโลเห็ดเผื่อน้องในหลายคนถ้าอยากเอามากิน ใส่กระปุกไว้ใส่ตู้เย็นเป็นกิน แล้วแล้ว ผักตัวใหม่ ผักซอยกันพี่น้องยังบ่ได้แล้วนี่นะ ปลาแดกตัวใหญ่ๆ ผักผักผักให้มันหมุนบ่ให้เห็นฮอดก้างหมุน แบบ กุ้ยกินสบายแล้วนะนี่เบิ่งปลาแดกให้เบิ่งปลาแดก กำลังผักจุ่มเจ้าเอ้ย จังหน่อยพุ่นแหละจักสิได้แล้ว ผักซอยกันจึงแล้วไว้ มาจุ่มเจ้าป้าไปขัว บอกคอยเก็บริมฮอดอ่ะ ขัวส่วนผสมทุกอย่างใส่กัน นั่นเลยเอาบวกให้แม่เลยบ้างหาบวกเจ้า เอาหัวนี่มาแต่ใส่ เอาสกัวไปเรื่อยๆเจ้ากัวไปจนมันแห้งพอละ กัวเยี่ยมพอไม่ได้แต่สิมาตำ
กินบัวขาวกับปลาแดก
สบายดีสบายดีเด้อลุงป้าเอาอาสบายดีนะบ่าวนะสาวหมดทุกคนบ่ว่าที่อยู่ภายในและต่างประเทศทูน่ายลูก
สบายด
โดี ยทีมน้อยลอยลีลาสิเห็นยังมื้อนี่
ที่ปั่นอันนี้
ปั่นยังปั่นเสียงสุเจ้าเสียงลูกคนคือเหตุ แทนแทนแทนอันนี้พระเอกของเฮาสุเจ้า
พระเอกนางเอก
สุเจ้าคือเอามายัง ปลาแดก ปลาแดกตอนใหญ่ๆหั่นน่ะเฮาเอามาผักมุนๆกะสิบ่มุนอีหลีล้อดอกหักกะว่ามุนสุดๆแล้วนี่พยายามเฮ็ดสุดๆแล้วซองเอ้ยน้องเอ่อผัก ผักแล้วก็ใส่ถ้วยเมียนมันยังเหี่ยมฮ้ออันนี้เฮาก็คั่ว คั่วเหี่ยมฮ้อแล้วมันเย็นเหี่ยมฮ้อเฮาสิเอามาปั่นถึงเจ้า สิมาใส่เครื่องปั่น ยำตะทิบหน่อยเด้อ
มันปั่นค่อยๆนะ
อ้าวห่วยปั่นค่อยๆ
แซ่บได้พี่น้องเลยบางทีคนยังกินแต่เข่านี่
อันนี้เฮาสิเอามาเฮ็ดอันนั้นปลาแดกทรงเครื่องเด้อสุเจ้าเด้อ
นี่ ข้ามเข่าข่อย
อืม เตรียมตัว เฮาสิปั่นให้มันมุนๆจุเจ้าเอ้ยเพราะว่าเฮาสิเอามาอันน่ะตำใส่กับปลาแดกอีได สิปั่นก่อน ได้แล้วบ่แอน หรือเอาอีก
พอดีเลยสิ
เอาไปก็ไปแล้วแล้วเวียกไปแล้วนี่เฮ็ดแจ่ว ทรงเครื่องแล้วก่อนใส่กระปุกกระปิกเมี่ยนก่อนเนี่ยให้เบิ่งใกล้ๆแอน นี่ หลังจากเราปั่นมันก็สิเป็นอันนี้อันนี้ฮะปั่นรวมกันเรียบร้อยเด้ออืมหลายเติบ ส่วนผสมก็ <coughs> ส่วนผสมก็แล้วแต่เฮาจุเจ้าเอ้ยอย่าเฮ็ดจังไดก็เฮ็ด
อย่ามาบายเด้อนี่เด้อผักเสียนี่เด้อ
อืมเสียดายบ่มีโคกใหญ่เด้อจุเจ้าเอ้ยแต่ว่าเฮาสิตำใส่โคกน้อยเอาเด้อบ่เป็นหยัง เฮาสิแบ่งครึ่งเด้อจุเจ้าเด้อ แบ่งครึ่งสิตำสองเทื่อเอา อืมเอาปลาแดกใส่ เพราะว่าโคกเฮามันโคกน้อยเฮาประเฮ็ดหลายเติบบัดนี้ปลาแดกนี่ประมาณสามโล สามโลได้แล้วเจ้า เกดเอาขาสะมันดูเกด
ถูกนี่มันแกะ
ใส่ชูรสป่ะ นี่นะเออเดี๋ยวพอปุ๊บเหนียวหมดแล้วฮะอู้ ทำดิได้ของเนี่ย เราเป็นตัวใส่โคกก็ดีเลยดิ เราไปใส่ยังไงเราเจ้าใส่แต่เป็นนัวกับน้ำตาลพอ มันจะโขกง่ายๆกว่ามันเหนียวแล้วมัน
อยากฟัง
ได้มากินถึงแล้วเคยกินบ่ไป ไปเคยกิน
เขาไปส่งเจ้า
เหนียวไม่หมด ลาบปากเลย ปลาแดกทรงเครื่องพี่น้องปลาแดกทรงเครื่อง ยับกล่องมันนิ่ง อืม
เลยถ้ามึงอยู่เนี่ย
เกดมาจับกกใส่เกด
มันก็สั่น
สั่ง
ข้างใต้จับกล้องจับปฏิบัติจันดำดำน้ำอยู่
โอ้แต่ตาจ้ะ ลูกเกดพ่อไปสิ เผ็ดปะ
บ่
อืม
แล้วมันบอกนี่
เนี่ยใส่ดู เป็นอะไรแต่บอกกันบอก
เออ
มันเผ็ดอะไรเนี่ยกับเผ็ดนะแจ่วเนาะอ้าวอีนี่
ตัวนั้นตัวนี้เป็นพิษลายตัวนั้นเป็นน้อย
อืม ไว้กินกับเป็นเนาะแล้วเราจะโคกหนึ่งไว้ใส่กระปุกเลย ลายเถื่อมันเปื้อน อยากตักเอา มือทรงเครื่องเนี่ยตู้เย็นเงียนไปอยากตักเอาเลยน้องเปียกมาจะที่ไหน
กินลาย
ไม่ได้กินมั้ง เมย์เรียกว่าแม่ตำแจ่วก่อน เจ้าเปิดกระปุก
ตรงนี้
อยากตักเอา มาหกสองก่อนเอาอีกที่ก่อนฮะ หกสองพี่น้องแบ่งหยวกสองเถื่อปั่นกับบ่ได้มันติดมันปั่น มีแต่ผสมมันเข้ากันกับมะเพ็ดแต่กับขิงข่าเขาเลย ตึกนี่เขา หัวลาบปูลาบปลาอะไร
มะกรูดอะไรมัน
นึกกว่ามันสิเป็นแบบปลาแดกมกมันสิบ่แซ่บ
มา
ต้องกินดิบ
น้ำดิบพอ
หมดแล้วก็เรียกจะมากก็ได้ที่นั่น
พูดหน่อยหนึ่งนะ
เป็นอีสาน ไปยังไงนะ
มันดิบ กินแล้วเป็นผื่นเนาะกินลายนะ
มันเป็นกินหลายติ
เดี๋ยวนะมันจับมันกินลายเลย
ใส่ถั่วจ้ำ
จะไรเสียบหลายพี่น้องเอ้ย
แล้วใส่น้ำตาลนึงเจ้าตัดเค็มหน่อยหนึ่งไม่ได้ใส่ยังไงนะ โขกนี่ใส่ โขกนี่ได้ใส่ลายของผมเลย เป็นไอ้หยองเจ้า กินเผ็ดตรงนั้นหลาย แบบว่าปลาแดกหลายมันเผ็ดเท่าเห็ด
เป็นยังเผ็ดเผ็ดใจ
อืมเผ็ดมันเผ็ด
ว่าตัวนี้สิบนี่กันมาคลุมกันพอดีเลย
แม่มันร้อนมันเลยน้อยน้อยเดียว
ตำแล้วมันยังแล้วก็ไปหาอาบน้ำอาบในเจ้าเอ้ยเห็นมันแล้วซะ พอดีเห็นปลาแดกใหญ่ก็เลยหาเอาหาเห็ดไปกินก็เห็ดจะเกลือแล้วข่อยก็ลองเถื่อทำอีกคือกันนั่นเนี่ย เออ เห็ดแล้วก็เสียนะแบ่งมากินอยู่เฮือนเนี่ยแล้วก็สิป้าเป็นใส่ตู้ให้แม่เนี่ย
เบิ้ง
ใครอยากก็ตักเอา
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
มันคงก็ใช่นะ
จับดูเด้อ จับ เขาลดคือลาปลาเนี่ย
แล้วคนไม่รู้
ลาบปลาแดกเนาะบางคนเอิญเนาะลาบปลาแดกเจ้าแต่ว่าเขาเอิญปลาแดกทรงเครื่องแต่บางคนเอิญลาบปลาแดกก็ได้เจ้าเลย
เออ เออ เออจับเลยย่อสองมือย่อหลักสองมือ
นี่เอาสำคัญแล้วกันหลับการนะ
อืมกลัวอีกเนี่ยเพราะว่าเขาผักจนหมุนกิโลจ้างกับบ่เหลือพอละเกต ซีมังคงนี่เองคงนี่ละแสบปวด พอพอพอ ต้องเจ้าเอาเขาซีมันก็เด้อต้องใส่เขาจะพู
เอามือ
ใส่แอนเบิ้งมาดูแอนติดมาดู
มันพวกตัวนี้บุเผ็ดน้ำแซ่บนี่
อะไรมาเมื่อเขาเริ่มจากเขาเริ่มจากการเริ่มมันอย่างแบบ
มีบุแซ่บ
ต้องใส่ขิงข่าวหน่อยป่ะ
เนาะ
แบบนู้นจ้ะ
ขาปากกาลานอยู่ใส่ได้แบบ
ติดตามช่องทีมน้อยร้อยลีลาเนี่ยเด้อลุงป่าเอาอาจึงบ่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง
นี่คือมันขี้ไก่
มาเด้อมากินน้ำทีมน้อยร้อยลีลามากินน้ำแม่ทีมน้อยโดยสุเจ้าบางเนี่ยบอกแกหลายหนึ่งทางเห็ดไว้กินดอกพอได้อยากก็กิน
ปิ้นเลยดิจ้ะ
มันจะบริตามลายเถื่อเนาะ คาโรนผสมกันก็เด้อ
มาถึงแล้วทางลมนะ
เห็นมันบ่ออกแดงๆมันต้องอื้อหาใส่กิ้งขาหน่อย
ถึงอันนี้
เอาใหม่ เอ้
โอ้เผ็ด
ย เอ้ยน้องเปียอยู่บนรถของแก
ถ้าเอาแล้วทำมืออย่างไรตัวนั้นกัน
เอ้ยน้องเปียอยู่บนรถของแก
โอ้ยอย่าไปมึงจืดนะนม
บีโม มันบ่เป็นนมเปรี้ยว แล้วผัดยาอีกนมเปรี้ยวค่ะ
พอแล้วเก๋
เอาตัว ประกันระบบเนาะเนาะเข้ากันแล้วเนาะปานนี้แหละ
พอแล้ว
อากู ปวดเบิดมือนี่
แล้วแหละพี่น้องแล้วแล้วเด้อบัดนี้เด้อเออแล้วแล้วก็สิเก็บเมียนยาใส่ตู้หยอกตู้เย็นเมียนไปหาอาบน้ำแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย